ป๊าป๊าคะมีเพื่อนๆใช้ลาแทมแอนเธอร์ฉีดพ่นทางใบและลำต้นแต่ว่าเป็นไฟท็อปบริเวณโคนต้นจะใช้กรดฟอสโฟนิกฝังเข็มได้ไหมครับยาจะไปต่อต้านกันกับลาแทมและแอนเธอร์ไหมอ่ะจริงๆแล้วลาแทมแอนเธอร์อ่ะสามารถกำจัดไฟท็อปได้อยู่แล้วนะคะแต่อยากให้ดูก่อนว่าวิธีการใช้ของเราเนี่ยใช้เหมาะสมหรือยังทั้งเรื่องของอัตราใช้ความถี่ในการใช้แล้วก็วิธีที่ใช้วิธีที่ใช้ที่เหมาะสมคือยังไงคะป๊า
เอ่อเราต้องผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วอะเราต้องฉีดบริเวณที่เป็นสาเหตุของโรค อย่างเช่น ถ้าคุณฉีดไอตัวกิ่งแห้งก้านธูปใช่ไหมคุณก็ฉีดเฉพาะข้างต้นข้างข้างบนแต่โคนต้นอ่ะซึ่งอาจจะเป็นไฟท็อปก็ได้ ซึ่งเราไม่ได้ไม่ได้กำจัดเลยคุณก็ฉีดข้างบนพอตรงนี้ไม่ได้กำจัดเนี่ยมันก็
มันก็ยังเป็นอยู่
เชื้อมันยังอยู่เพราะฉะนั้นคุณต้องดูว่าฉีดทั้งต้นอ่ะดีที่สุดคำว่าฉีดทั้งต้นก็คือโคนต้น บริเวณทรงพุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็ฉีดทั้งต้นทั้งหมดอย่างเงี้ยจะจะจะ cover ได้มากกรณีที่คุณบอกว่าเอ้ยทำไมไฟท็อปโคนต้นมันยังมีอยู่
อืม
แล้วคุณจะใช้ไอ้ตัวฟอสฟอริกฉีดเข้าไปฝังเข็มเข้าไป จริงๆเราต้องไม่ต้องใช้ถึงขนาดนั้นแล้ว ตัวลาแทมแอนเธอร์มันก็กำจัดได้หมด คุณฉีดไอ้ตัวกิ่งแห้งก้านธูปไปแล้ว แล้วคุณก็มาดูว่าโคนต้นรากมีไหมคุณต้องฉีดด้วย ไม่จำเป็นต้องใช้ฝังเข็มอีกแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าข้างล่างโคนต้นคุณไม่ได้ฉีดคุณฉีดแต่ข้างบน ข้างล่างมันยังไม่ถูกกำจัดไงมันก็ไม่อยู่
อืม อืม
นะ
สรุปว่าการใช้ให้ได้ผลเนี่ยจะต้องหนึ่งคือใช้อัตราใช้ที่ถูกต้องสองคือวิธีใช้ก็ต้องใช้ด้วยวิธีที่ถูกต้องนะคะ
บริเวณสาเหตุ
ถ้าเห็นรอยโรคบริเวณไหนให้ใช้บริเวณนั้น
อืม
ถ้าเอาให้ง่ายนะคือเราจะฉีดพ่นทางใบทั้งในแล้วก็นอกทรงพุ่ม
อืม
ฉีดราดบริเวณโคนต้นแล้วก็ลำต้นด้วย
เออ
สามก็คือระยะห่างที่ใช้เนี่ยก็ต้องเหมาะสม ถ้าเกิดว่าช่วงเป็นโรคเนี่ยจะต้องใช้ถี่ขึ้นนะคะ ประมาณทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ ถ้าใช้ครบตาม สาม ข้อนี้เรื่องของไฟท็อปหายแน่นอนค่ะ
หายแน่นอน
ปรึกษาสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ทาง Line แอท ไซน์ luxsengreen